รีวิวเยอะไปไหนนะฮะสำหรับชุดอัปเกรดของเรานะครับ ลูกค้าบอกนั่งดูรีวิวทุกวันไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวจริงๆนะฮะดูจนแบบว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าจาก Legender นะครับเป็นตัว GR Sport นะครับผมของเราเป็นรีวิวเยอะจริงๆนะครับสำหรับชุดอัปเกรดแบบจัดเต็มนะฮะโปรโมชั่นเร้าใจมากๆ เทิร์นเดิมนะครับ จ่ายเพิ่มอยู่ที่ 25,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสีขาวใหม่นะครับผม ลูกค้าท่านนี้นะฮะเป็น Fortuner Legender นะครับผมได้มาเปลี่ยนช่องเบ้าตัดหมอกกับเราไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้อดใจไม่ไหวนะฮะอยากได้ชุดเต็มนะฮะจัดให้นะฮะจัดให้เต็มๆเลยนะครับแบบรอบคันเลยนะครับสำหรับชุดอัปเกรดนะฮะ Fortuner Legender เป็น GR Sport แบบเต็มระบบ LK Auto ของเรานะครับ ได้ความสวยงามตามแบบของตัว GR Sport เป๊ะๆเลยนะฮะตัวช่องลมนะฮะจะเป็นสีขาวมุกนะฮะเป็นสีโรงงานนะครับผมในส่วนของเบ้าตัดหมอกก็จะเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยช่องสีขาวนะครับผมและยังมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถรวมถึงมือเปิดอีกด้วยนะฮะทั้ง4ประตูเลยนะครับผมได้แบบเดียวกันกับตัว GR Sport 100% แน่นอนนะครับผมด้านท้ายนะฮะก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วท้ายสีขาวมุกเดียวกับตัวรถนะฮะลิ้นชายล่างเป็นของตัว GR Sport นะครับพร้อม diffuser นะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะตัวนี้จะพิเศษสุดนะฮะเป็นสปอยเลอร์2สีนะฮะด้านบนจะเป็นสีดำส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถในสไตล์ของตัว GR นั่นเองนะครับท่านใดที่สนใจติดตั้งก็ติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ